Corolla Cross เข้ามาใหม่นะฮะ คันนี้เลขไมล์แค่ 13,000 กิโลได้ปี 2023.24 แบบนี้ รถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุก Corolla Cross 1.8 Sport Plus นะฮะที่สำคัญเจ้าของเดิมใจดีใส่ล้อแม็กแต่งมาให้ด้วยนะครับคันนี้ผมพาดูทุกจุดเลยนะ ทุกหัวน็อตทุกอณูรูขุมขน ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังไม่ช้ำนะฮะแล้วก็มีปุ่ม multifunction นะครับ cruise control หน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับเกียร์ออโต้ manual mode มีมาครบเลย ภายในได้เป็นเบาะหนังสวยๆ แบบนี้นะครับที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่ 13,000 กับอีก 500 กิโล พี่ๆ คนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถ SUV มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์เช่นเคยนะฮะผมนำตัวนะครับตัว Corolla Cross มาให้พี่ได้รับชมอีกแล้ว 1 คันนะครับสำหรับคันนี้สวยน่าใช้เลยนะฮะได้เป็นตัว 1.8 Sport Plus นะครับรถสวยมากได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้และที่สำคัญคันนี้ใช้งานไปแค่ 13,000 กิโลนะฮะใช้งานน้อยมากๆนะถ้าเกิดว่าใครได้เห็นรถตัวจริงเนี่ยผมว่าน่าจะชอบแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ตัวสันโครงรถตัวเหลี่ยมตัวโครงสร้างนะครับไม่มีบุบไม่มีลักเย็บนะครับและสีเดิมเลยนะฮะคันนี้ใช้งานไปแค่ 13,000 กิโลเท่านั้นนะครับสภาพโดยรวมสวยใหม่กริบเลยนะคันนี้นะครับโคตรน่าใช้ช่วงล่างด้านหน้าได้เป็น MacPherson นะ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังได้เป็น torsion beam มาให้นะครับ torsion beam แล้วก็มีในเรื่องของ coil spring แล้วก็ในเรื่องของเหล็กกันโคลงมีมาให้แบบครบเซตที่สำคัญคันนี้นะครับเขาให้ล้อแม็กมาแบบนี้เลยนะฮะก็คือเจ้าของเดิมครับเขาติดแม็กมาให้นะครับจริงๆล้อมันไม่ได้แบบนี้เนาะแต่ว่าเขาติดแม็กมาให้รถค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับในราคา 759,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับ 13,000 รถสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปขับนะครับไม่อายเพื่อนแน่นอน ปีใหม่ขับกลับบ้านนะครับคือไม่อายเพื่อนนะครับขับโชว์ใครก็ได้คันนี้รถโคตรสวยเลยผมบอกก่อนนะนี่เห็นไหมโลโก้ไฮบริดด้านหลังมีมาให้แบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ได้ parnpi1992 ผมปานเพชรยนต์นะครับเป็นพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์เป็นบริษัทขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คัน ครับมีทั้งรถตู้หน้าสั้นหน้ายาวรถกระบะรถ PPV เก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งไซส์ S M L มีหมดเลยมีแบบ SUV แบบนี้ด้วยนะครับใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่าง ตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นพนักงานขายนะครับที่บริษัท Toyota เป็นบริษัทขายรถมือหนึ่งป้ายแดงมาก่อนนะฮะแล้วก็ Isuzu นะครับผมทำงานมามากกว่า 7 ปี 8 ปีแล้วนะ ผมเป็นตัวแทน test รถของทางบริษัทด้วย ถ้าเป็นโตโยต้าผมเป็นตัวแทน test ไป test ที่สนามทีเด็กอยู่ตรงเซ็นทรัลบางนานะครับแต่ถ้าเป็นอีซูผมไป test ถึงอยุธยาแล้วก็ ปทุมธานีเป็นสนามออฟโรดนะครับเป็นตัวแทน test นะฮะก็คือเขาคัดเลือกเซลล์500 คนทั่วประเทศมา test นะฮะแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆ บอกต่อในองค์กรให้ไปคุยกับลูกค้า ให้ไปแนะนำลูกค้าไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเรื่องของโครงสร้างตัวรถ ช่วงล่างรถนะฮะผมค่อนข้างที่จะชำนาญพอสมควรอยู่ ถ้าเกิดพี่ ซื้อรถกับผมนะครับผมสามารถแนะนำให้พี่ๆได้นะครับว่าคันไหนดียังไงรุ่นไหนดียังไง อย่างเช่นคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าได้เป็น MacPherson เนาะ MacPherson เนี่ยของโตโยต้าช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson หมดนะครับแต่ช่วงล่างด้านหลังคันนี้พิเศษกว่าตัวใหม่ๆ จะได้เป็น torsion beam นะครับแต่ตัวเก่าๆอย่างเช่น CHR ที่อยู่ด้านหลังกับตัวเนี้ยได้เป็น double wishbone อยู่นะครับ torsion beam จะเป็นแบบ coil spring แบบบิดนะฮะก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลและแข็งแรงกว่านะครับถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะฮะผมสามารถแนะนำพี่ได้แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าพี่อยากได้รับการบริการดีๆ จากคนที่ผ่านการอบรมมามากกว่า 7-8 ปีนะครับอบรมการขายป้ายแดงและผมเอานำมาใช้ กับการขายรถมือสอง ผมไม่เคยโดน complain มาก่อนนะครับผมก็ขอบอกก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาหาผมเบอร์ด้านล่าง 082 5 082 571 3369 การบริการดีๆ ไม่เคยโดน complain ต้องปานเพชรยนต์นะครับโทรมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูรอบคันได้นะครับไปกันเลยดีกว่านะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว Corolla Cross นะฮะแต่จริงๆไม่ใช่ไฮบริดนะมันเป็นใส่โลโก้ไฮบริดมาเฉยๆนะครับตัวนี้เป็นตัว Sport Plus นะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับแล้วก็ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้เลยนะฮะสวยๆเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาแล้วนะแล้วก็แก้มข้างฝั่งนี้นะครับไม่มีอ้าออกล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กแต่งมานะครับแม็กแท้ด้วยนะสังเกตดูนะครับแม็กแท้นะครับวัสดุที่เขามาทำมันจะพรีเมียมกว่านะครับตัวนี้ได้แม็กแท้มาด้วยนะครับแล้วก็ฝาครอบเบรกไม่ใช่เบรกแท้นะเป็นฝาครอบมานะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับรถสวยๆน่าใช้อีกหนึ่งคันที่สำคัญใส่แม็กมาด้วยแต่ถ้าเป็นตัวแม็กเดิมมันไม่สวยไงเขาเลยไปเปลี่ยนมาให้นะครับสำหรับคันนี้ราคา 759,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มรถสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ใน กระจกมองข้างมีให้แล้วหลังคาไม่มีบุบนะครับครีบฉลาม shark fin มีมาครบเลยนะฮะมาดูภายในนิดนึงนะครับนี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับปุ่ม multifunction แล้วก็ cruise control มีมาให้แบบครบเลยสำหรับคันนี้หน้าจอ MID สวยๆนะฮะเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู Push Start Engine Start มีมาให้นะครับหน้าจอ touch screen ได้สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายวางสายแอร์ดิจิตอล auto มีมาให้แบบนี้นะฮะเบาะหนังเต็งๆตึงๆนะครับมีมาแล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับนี่ในราคาที่ไม่แรงเลขไมล์ <coughs> ขออภัยนะเลขไมล์ 13,000 กิโลพี่เลขไมล์ใช้งานยังไงใช้แค่ 10,000 นะฮะยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับนี่เหลี่ยมสันตัวรถค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนครับฟืบเงาไปเลยนะครับด้านหลังนะฮะเป็นไฟท้ายก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำโลโก้พวกนี้เข้ามาติดใส่นะฮะเนี่ย โลโก้มาติดใส่ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ไฮบริดเพนะครับแต่ใส่เข้าไปค่อนข้างสวยด้านหลังผมบอกก่อนนะกว้าง กว้างและมิติดูได้กว้างแล้วก็ดูสูงนะครับสามารถขนของได้ขนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเครื่องไอ้พวก เขาเรียกว่า ไอ้ พวกต้นไม้ได้เลยนะครับแล้วก็นี่ ชุดปะยางฉุกเฉินมีมาให้แม่ลงแม่แรงมีมาแบบครบเลยมันเหมาะกับผู้หญิงอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับในเรื่องของการยางรั่วนะครับตามพื้นที่เปี่ยวเนี่ยชุดปะยางฉุกเฉินเนี่ยใช้เวลาแค่5นาทีแต่ถ้าเป็นยางอะไหล่พี่ผู้หญิงใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยยังน้อยไปเลยนะครับอันเนี้ยจะเหมาะด้วยนะครับเวลาเสียบเราเสียบใส่แค่ตัวที่จุดบุหรี่ด้านในนะครับแล้วก็มาเสียบใส่ล้อยนต์ด้านหลังล้อด้านหลังนะฮะตัวนี้มันก็จะทำงานอัตโนมัติเราก็แค่นั่งรอในรถล็อกรถไว้นะครับล็อกรถไว้แนะนำให้ล็อกรถไว้นะ ก็5นาทีก็เต็มแล้วนะครับสามารถขับขี่ไปได้อีกประมาณ 50-70 โลเหลี่ยมสันคมนะครับแล้วก็จุดแก้มข้างเชื่อมต่อฝั่งนี้ไม่มีอ้าออกนะครับ สวยๆแบบนี้ อยากให้พี่ได้นำไปใช้กันนะฮะ ล้อแม็กนะครับเห็นมันเป็นเนี่ยแบบนี้เนาะเป็นก้านแบบนี้นะครับก็ไม่เคยปีนฟุตบาทมานะรถใช้งานไปแค่ 13,000 กิโลพี่รถใช้งานน้อยมากๆนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยแก้มข้างฝั่งนี้ไม่มีอ้าออกนะครับคิ้วซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อดีหมดคันนี้ดีหมดเลยผมให้นะครับคะแนนเต็ม10ผมให้10นะครับ ให้ 3A คะแนนเต็ม 3A ผมให้ AAA เลยนะครับคันนี้นะรถสวยน่าใช้ได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้พี่ฟรีดาวผ่อนเพียง 13,000 นะครับและได้เป็นตัวSport Plus นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนาะเลขไมล์ 13,000 กิโลกับป้ายแดงพี่เลือกคันนี้ดีกว่านะครับเพราะมันถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะไปเดี๋ยวไปดูภายในเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับมาตัวนี้นะครับเรามาดูความช้ำดูสภาพภายในกันก่อนนะเปิดเข้ามานะครับในเรื่องของความช้ำของที่พักแขนตรงนี้ไม่ช้ำเลยนะครับรถใช้งานแค่ 13,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากนะฮะนี่ ที่ปรับรถกระจกนะครับตัวหนังสือต่างๆเนี่ยไม่มีรอยสึกหรอนะครับนี่แล้วก็ cruise control เนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับพี่นี่เบาะหนังนะครับเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเบาะหนังแบบนี้แต่ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เบาะทรงสปอร์ตมากมาสตาร์ทรถเครื่องยนต์มาสตาร์ทดูเครื่องยนต์กันนะเป็น push start เครื่องยนต์สตาร์ทเป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวอันติสนะครับผมบอกก่อนนะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวอันติสนะครับอะไหล่หาง่ายพี่ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหาอะไหล่ไว้ มาทำนะครับอะไหล่ในตัวเครื่องยนต์หาง่ายมากๆนะครับใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้นะครับเลขไมล์113,500 กิโลพี่ถือว่าใช้งานน้อยมากๆหน้าปัดเรือนไมล์ตกแต่งด้วยตัวหนังสือตัวเลขที่เป็นสีขาวแล้วก็ตัวเข็มที่เป็นสีแดงนะฮะตกแต่งด้วยสีแดงเข้ามาแซมนิดนึงดูสปอร์ตมากสวยเลยนะครับ Sport Plus เนาะ นี่เห็นไหมหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับรถสวย Apple CarPlay มีมาให้นะฮะ Android Auto น่าจะมีมาด้วยนะครับรูปภาพเบราว์เซอร์ Miracast ฉายภาพจากมือถือเข้าสู่หน้าจออันนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายง่ายนิดเดียวนะครับใครสนใจก็ โทรมานะครับเบอร์ด้านล่างแอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะก็คือคันนี้ได้เป็นออโต้มาแล้วนะครับแต่ไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับเป็นอุณหภูมิรวมอยู่นะฮะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode บวกลบแบบนี้นะครับเบรกมือเนี่ยมันจะอยู่ที่เท้าสำหรับคันนี้มันอยู่เท้าฝั่งเนี้ยผมนะครับถ้าเกิดว่าพี่สนใจพี่เข้ามาดูรถไล่นะฮะนี่นะคอนโซลด้านหน้าตกแต่งค่อนข้างที่จะสวยนะพี่นะสวยเลยนะครับ กล้องแท้โตโยต้าคันนี้มีมาให้แบบครบเลยนะครับแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบ อัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัตินะครับม่านบังแดดนะครับ มีกระจกมาให้ถึง2ฝั่งเลยแล้วก็มีไฟให้ด้วยแบบนี้นะครับสวยๆนะถ้าเกิดพี่สนใจคันนี้พี่สามารถโทรหาผมได้ 0825713369 นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะสภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่ช้ำเลยโอ้โหโคตรน่าใช้ผมบอกก่อนนะโคตรน่าใช้เลยราคา rate เนี่ยผ่อนแค่ 13,000 ฟรีดาวน์นะ 13,000 13,000นะฮะก็ไม่ผ่อนไม่เยอะผ่อนไม่เยอะถ้าพี่สนใจพี่โทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวนั่งด้านหลังให้ดูผมนี่สูง178นะครับ178เดี๋ยวดูหัวเข่า ผมเหลือเลย นะครับเหลือเยอะนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับขับกลับบ้านไม่อายใครแน่นอนครับและที่สำคัญซื้อกับผมพี่ได้มาตรฐานแน่นอนในเรื่องของการบริการการขายนะครับผมบริการดีมากๆไม่เคยโดน complain นะครับมี complain ไหมไม่มีเลยนะครับมีแต่ได้รับคำชมนะครับผมบริการดีมากบริการด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวดูฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับถ้าใครโทรหาผมถ้าอยากได้รับการบริการดีๆความสบายใจโทรหาผมได้เลยผมจะบอกก่อนนะครับว่าซื้อรถมือสองเนี่ยพี่ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าพี่อยากได้รับการันตีนะครับการปล่อยรถที่เยอะมากๆนะฮะเดือนที่แล้วทางเราเนี่ยปล่อยรถเพชรยนต์เนี่ยปล่อยรถไป164 คันเดือนก่อน172 คันเป็น new high นะครับที่สำคัญเรามีรางวัลการันตีเยอะแยะไปหมดนะครับพวกรถโดนใจที่เกี่ยวกับรถมือ 2 เราได้เป็น Champion of the Year เราเป็น Top Performance นะฮะก็คือมาตรฐานสูงสุดนะครับถ้าซื้อรถกับเพชรยนต์รับรองนะครับว่าสบายใจแน่นอนพี่ไม่มีซ่อมจุกจิกนะครับรถเพชรยนต์คัดเกรดนะครับผมรถสวยน่าใช้ทุกคันใครสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างนะครับแล้วซื้อกับผมเนี่ยพี่ยิ่งสบายใจเลยนะครับเพราะว่าผมดูแลดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูหัวน็อตต่างๆกันไป เอาละครับเปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะพาดูหัวน็อตต่างๆทุกจุดเลยที่รถมือ 2 ควรจะดูนะครับและที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 13,000 กิโลรถสวยโคตรน่าใช้อีก1คันนะครับมาดูใกล้ๆกันนะฮะตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะสวยน่าใช้นะครับก็เครื่องยนต์จะเป็นตัว 1.8 นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวอันติสนะครับ 1.8 นะครับก็ค่อนข้างที่จะอะไหล่หาง่ายซ่อมง่ายแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเกิดว่าเสียแต่ว่านะครับเครื่องยนต์ของอาติสครับบ่งบอกเลยนะในเรื่องของความทนทานนะไม่งั้นเขาไม่เอาไปทำเป็นแท็กซี่นะพี่นะขับขี่ 24 ชั่วโมงนะครับและตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ได้พักเลยนะฮะแล้วก็รถสามารถใช้ได้เป็นล้านกิโลเลยนะครับตัวนี้นะครับดูหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลซีลต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีขาดออกจากกันนะครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าพี่ซื้อกับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับก่อนส่งมอบรถทุกคันเลยนะฮะแล้วก็2ฝั่งนี้นะครับในเรื่องของเคมีภัณฑ์ต่างๆถ้าลดน้อยลงกว่านี้เดี๋ยวผมเติมให้แบตเตอรี่นะครับถ้าเหลือ 80% นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนให้ทั้งลูกนะครับรถสวยพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับนี่หัวน็อตต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับตัวโครงสร้างตัวรถไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับนี่สวยๆเลยนะนี่เห็นไหมครับจุดเชื่อมต่อระหว่างไฟหน้ากับตัวโครงสร้างรถนะครับนี่ ไม่มีรอยขันไขขยับแล้วก็ไฟแท้ไฟเดิมของตัวโตโยต้าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนะฮะร้อยทั้งร้อยนะครับเป็นของไทยโคอิโตะนะครับไฟแท้ไฟเดิมนะครับไทยโคอิโตะนะครับเป็น ซัพพลายเออร์นะครับ ของทางโตโยต้าเองโดยตรงนะครับรวมถึงอีซูด้วยนะครับอีซูก็คือบางรุ่นถ้ารุ่นใหม่ๆไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับโครงสร้างนะครับบนหม้อน้ำนะคานบนหม้อน้ำนะครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ในจุดที่ ไม่โดนขันไขขยับนะครับตรงนี้หัวน็อตแท้เดิมโรงงานนะฮะนี่ไทยคุยโตะนะครับนี่สวยๆนะหัวน็อตต่างๆอยู่ในไม่เคยโดนขันไขขยับนะครับตัวโครงสร้างตัวนี้ด้วยนะตัวฝากระโปรงหน้าตัวจุดเชื่อมต่อต่างๆหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยโลโก้โตต้าตีมาแท้เดิมโรงงานนะครับเราไม่มีตีเพิ่มแน่นอนฮะรถสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะนี่เดียมสารตัวนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับถ้าซื้อกับผมเนี่ยผมเช็คให้ทุกจุดนะพี่ก่อนที่ผมจะถ่ายเนี่ยผมเช็คให้ทุกจุดนะมือจะเปื้อนมือจะดำมือจะเปื้อนน้ำมันก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้เช็คก่อนมาถ่ายนะฮะนี่นะฮะ ถ้าตัวนี้เป็นซีลซิลิโคนเอาเล็บจิ้มเข้าไปจะต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้เดี๋ยวมันก็หายแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันเป็นเหล็กล้วนๆมาเหมือนเชื่อมมาครับเหมือนออกมาเนี่ยบอกเลยว่ารถทำมานะครับรถชนมานะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเทคนิคการดูอีกแบบหนึ่งเนาะนี่เปิดเข้ามานะครับด้านนี้นะ กระดูกงูตรงเนี้ยผมขออนุญาตไม่แกะให้พี่ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแกะไปมันจะมีในเรื่องของอากาศเล็ดลอดเข้าไปหรือกลิ่นหรือเสียงเล็ดลอดเข้าไปได้สิ่งแรกนะฮะที่จะให้ดูเนาะในเรื่องของการดูหัวน็อตตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับเราก็ข้ามไปได้เลยรถไม่เคยทำมานะครับแต่ถ้าเกิดมีร่องรอยของการถูกขันเมื่อไหร่ตีได้2กรณีทันทีนะครับว่าฝาประตูหน้าเนี่ยฝาประตูเนี่ยถอดไปทำหรือว่าโดนชนถึงโครงสร้างก็ถ้าเกิดว่ามีรอยขันนะครับพี่ค่อยมาแกะดูก็ได้แต่คันนี้ไม่มีนะแล้วก็เหลี่ยมนะครับผมพาดูทุกจุดเลยเหลี่ยมตรงนี้ไม่มีรอยบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับหัวน็อตต่างๆนะอยู่ในจุดที่ดีมากๆนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแล้วก็เหลี่ยมประตูฝั่งนี้นะฮะนี่ ไม่มีเลยนะครับจะสากนิดนึงเวลาพี่เปิดประตูชนนู่นชนนี่นะมันก็จะเป็นตามภาษารถยนต์มือสองนะครับพี่ซื้อไปพี่ก็ต้องไปเปิดชนเหมือนกันนะครับนี่นะครับเหลี่ยมนี่แบบนี้นะฮะไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝาท้ายกับตัวโครงสร้างตัวรถไม่มีรอยขันไขขยับนะครับทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ซ้ายขวาเลยนะครับโช้คนะฮะขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมรถพร้อมใช้เลยพี่รถใหม่แค่ 13,000 กิโลนะครับรถสวยน่าใช้จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะไม่มีอ้าออกไม่มีสนิมขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ารถเคยทำมาเนี่ยมันจะมีสนิมขึ้นแน่นอนนะครับมันจะไม่เดิมโรงงานนะครับมีสนิมขึ้นนะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเปิดเข้ามานะครับนี่สวยๆ หัวน็อตนะครับถ้าเกิดว่าใครอ่ะได้ซื้อกับผมผมก็จะพาดูแลให้ดีแบบนี้เลยพี่ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับถ้าพี่ได้ดูแล้วเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจเลยนะแต่ถ้าคลิปนี้นะครับถ้าพี่มั่นใจในตัวผมเนี่ยพี่สามารถจองออนไลน์กับผมได้ทันทีเลยนะเมื่อวานเนี่ยลูกค้านี่แผ่นเพจนะครับก็คือตรงกับแผ่นเพจทุกจุดเลยเมื่อวานเนี่ยลูกค้าเนี่ยโทรมาจากราชบุรีพี่นะครับโทรมาจากราชบุรีบอกว่าอยากจองรถ Fortuner ขับ4นะครับก็ดูจากคลิปในคลิป YouTube เนี่ยแหละครับ พอส่งรูปส่งนู่นนี่นั่นให้ดูลูกค้าโอนจองเลยนะแต่ลูกค้าโอนจองก็คือทำงานเสร็จลูกค้าโอนจองเลยลูกค้าอยากได้นะครับตอนแรกบอกว่าไม่มีเวลามา 2-3 วันไม่มีเวลามาพอจองเสร็จวันนี้จะเข้ามาดูแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรับรถกลับเลยนะครับก็คือไม่ได้ซื้อสดนะจัดไฟแนนซ์ของผมมาจัดไฟแนนซ์เช้าผ่านเย็นได้เลยนะถ้าเกิดเครดิตดีมากๆนะมีประวัติผ่อนดีชำระดีนะครับจัดไฟแนนซ์ตอนเช้ารับรถกลับตอนเย็นผมอะทำอย่างเงี้ยมาแทบทุกเคสนะครับลูกค้าผมค่อนข้างที่จะดีนะเครดิตดีมากๆเลยนะแล้วก็ผมทำได้นะครับก็คือไม่เสียเวลามาหลายวันคือเสียเวลามาวันเดียวแต่ต้องประมาณทั้งวันเลยนะเพราะว่าเรามีเวลาต้องเตรียมรถนะครับผลไฟแนนซ์ก็ 2-3 ชั่วโมงถึงจะออกอะไรประมาณนี้ค่าเซ็นประมาณสัก 10 โมงออกบ่าย 2นะครับเที่ยงเขาไม่ได้ทำงาน แล้วก็ในระหว่างนั้นรถชงนะครับเอาไปทำตำหนิพี่ชี้เลยตรงไหนตรงไหนให้ผมแก้ไขผมก็จะเอาไปให้ช่างทำนะครับแล้วก็รับรถภายในก่อน 5 โมงได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะฮะผมบริการดีเยี่ยมนะครับผม เคยอบรมในเรื่องของ SSI Walking Step จาก Toyota แล้วก็ Omotenashi จาก Isuzu มานะครับเป็นการขายแบบญี่ปุ่นนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ ถ้าอยากให้ผมดูแลนะ ผมดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับ ขอผมดูแลเถอะนะนะฮะก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 Sport Plus นะฮะตัวนี้เป็นตัวไม่ใช่ตัวไฮบริดนะพี่นะ คันนี้ในราคา 759,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 บาท 13,000 เป๊ะๆนะฮะบวกลบกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่ 13,000 กิโล ปี 2023.24 นะครับ คือปลายปี 23 เมื่อตอน อันนี้น่าจะเดือนกุมภาแต่ว่าลากจดมาตรงถึงปี 2024 นะครับรถใช้งานน้อยมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 add ไลน์ได้ PARNPI 1992 แต่ถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ รบกวนพี่นะ กดไลค์กด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆ จากผม แล้วก็พี่จะได้ตัดสินใจได้ง่าย ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันที เพราะผมพาพี่ดูทุกจุดทุกมุมทุกหัวน็อตนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมจนจบนะฮะถ้าเกิดมีคำใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ